สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ 20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ 20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะครับนายเดอะเบคนะครับวันนี้นะครับผมจะมาเปิดกาชานะครับนะตู้ที่เพิ่งอัปเดตมาใน Line Rangers นั่นเองนะครับนะก็เป็นตู้อย่างธาตุยอดนิยม 5 ชนิดนั่นเองนะครับนะก็อัปเดตมาประมาณสักวัน 2 วันได้แล้วนะครับนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งจะได้มากดอัดคลิป หรือว่าจะมาเปิดทั้งหลอกพอรอเปิดพร้อมท่านผู้ชมนั่นเองนะครับนะก็สำหรับตู้ธาตุยอดนิยมเนี่ยนะผมคงไม่อยากแบบ พูดแนวนะว่าใครเขาอยากได้อะไรกันนะครับทุกคนก็ต้องเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าทุกคนต้องอยากได้บอสมืดอยู่แล้วนั่นเองนะครับนะเพราะว่าตัวนี้นี่มันเป็นตัวที่ยิงแรงสะใจเหลือเกินนะครับนะ skill นี้นะครับ skill ปืนกลนั่นเองนะครับนะก็ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับนะยกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรูอย่างต่อเนื่อง7วินาทีลบอัตราการหลบหลีกทักษะของศัตรูทั้งหมด 50% นั่นเองนะครับนะก็คือถ้าโดน skill นี้1ครั้งเราฝั่งนู้นเนี่ยจะหลบลดอัตราการหลบหลีกก็คือโดน skill ง่ายขึ้นเพิ่มอีก 50% นั่นเองนะครับนะแล้วก็สร้างความเสียหาย 3,300% นะครับนะก็คือบอกเลยว่ายิงทีไส้ไหลแน่นอนนะครับนะสำหรับบอสมืดหรือว่าบอสคนนอกกฎหมายนั่นเองนะครับนะตอนนี้ผมก็มีตั๋วอยู่ 177 ตัวนะครับนะผมก็จะมาถลุงให้หมดเลยนะครับนะสำหรับรหัสนี้นะครับนะแล้วก็ผมนั้นได้ปั้นน้องคางูระเป็น hyper max เรียบร้อยแล้วนะครับนะตอนนี้ก็กำลังจะปั้นคุณกินตามไปแบบติดๆเลยนั่นเองนะครับนะตอนนี้ก็ได้มาบวก 5 แล้วเนาะสำหรับคุณกินนะครับนะแล้วก็จะมีน้องแอลลี่โกโก้นะครับนะอันนี้คือยังไม่ได้ใส่เกียร์อะไรให้มันดีมากมายขนาดนั้นนะครับนะสำหรับ พวกตัวแบกก็จะมี 2 ตัวนะครับนะมีคางูระกับคุณกินนะครับนะแต่ก็มันผ่านเดือนโคลาโบกินธรรมะมาแล้วนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาเข้าปีใหม่แล้วนะครับนะเราก็ซัดกันเลยดีกว่าครับ170 ตั๋วผมเชื่อว่าผมต้องได้สักตั๋ว <laughs> พูดงี้ทีไรกูไม่เคยได้สักทีเลยนะมา เราต้องเชื่อว่าเราอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะครับฮัดดี้ผู้แข็งแกร่งนะครับ คนมันจะได้มันก็ได้อะท่านผู้ชมเชื่อผมปะ คนมันจะเปิดได้อะแค่แบบ70 ตั๋วมันก็ได้แล้วหรือว่าแบบแค่5 ตั๋วแรกก็ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่จะเปิดได้นะแต่รหัสผมเปิดไม่ได้นะครับนะแรปเตอร์ไปครับยาวไปครับรหัสหลักผมมาเปิดไม่ได้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้ช่วงนานี้นะครับตัวเกมแจก20เพชรเรื่อยๆนะผมก็ลืมอ่านแล้วนะว่ามันแจกกี่วันนะแต่ก็เห็นน่าจะแจกหลายวันอยู่นะครับนะ เจสสิก้าปุโรหิต ไปครับไปกันต่อไม่หมดไม่ซื้อไม่หมดไม่เลิกฮะคลิปนี้คือจนกว่าจะได้นะครับนะสำหรับเจ้าตัวบอสมืดนะครับนะคือผมขี้เกียจเรียกบอสคนนอกกฎหมายมันยาวเกินนะครับเรียกบอสมืดน่าจะเข้าใจง่ายกว่านะครับ มาเราต้องมูไหมเนี่ยเราต้องมูไหม1 2 3 4เรามันดีเหรียญยิงก็หนีเป็นไง <laughs> โคตรจะมูโคตร จะแบบโคตรจะงมงายนะครับนะ ไหนยังไง มาเหอะ มันต้องมีแบบเขาเรียกอะไรดูเชิงโอ้นี่ไงแรปเตอร์มึงมา2ตัวแล้ว <laughs> มันต้องดูเชิงเหมือนวันพีซเนี่ยวันพีซยังต้องมาแบบดูภูทองธงทอง32 GR กล่องทองอะไรงี้ Line Rangers ไม่มีฮะ <laughs> คุณไม่สามารถดูแบบเชิงการเปิดอะไรได้เลยนะครับอยู่ๆคุณจะได้ก็ได้เลยนะครับคุณจะเกินก็เกินไปเลยนะครับนะประมาณนั้นนะครับโอเคมา สำหรับรหัสนี้นะครับเปิดเกียร์คริสต์มาสไปไอตอนรอบเพิ่มโอกาสนะครับก็เฮลรับประทานไปตามๆกันนั่นแหละนะครับนะโอ้โหมูลเล่าปี มาเล่าปีเล่าเป้ไม่เอาครับขอบอสมืดนะครับบอสมืดสักตัวรหัสนี้จะโคตรเฉิดฉายและบอกเลยว่า โคตรจะเอาลงยากแน่ๆนะครับนะคือถ้าผมเติมอัดเข้าไปอีกก็ยาวๆนะครับนะแต่ไม่รู้จะมีตังค์หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่น่ามีตังค์เติมนะครับนะแต่ก็เน้นดวงเอานะครับนะถ้าดวงมันมาดียังไงบอสมืดเราได้แน่นอนนะครับนะ ถ้ามันมาดีนะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีวิแววโอ้โหนี่ไงเซเลสสั่งคัด <laughs> อะไรวะ มันไม่มีไม่หันไม่เอกไม่อะไรสักอย่างเลยผมก็อ่านผิดๆถูกๆด้วย มา บอสมืดฮะ จะมาได้ยังครับอย่าเล่นตัวนะคือเมื่อกี้นี่8ดาวอันต้ามาแล้ว8ดาวทันมืดฮึบฮันนี่มึงมา2ตัวละ <laughs> ไปเราไปลุยธาตุอื่นเราไปลุยตู้อื่นบ้างไอตอนที่เราเปิดเกียร์ไปอะตรงเนี้ยผมได้กาชา point มา400 point แล้วผมก็เปิดเสร็จสับเป็น400 400มันจะมี400 point ใช่ไหมผมก็เปิด4รอบไปแล้วผมได้กบดำ8ดาว ultra มาทั้งหมด7ตัวเลยนะผมโอ้โหบอกเลยว่าได้โคตรเยอะเนื้อนะสำหรับ400 point นะได้7ตัวผมถือว่าผมพอใจนะครับนะ มายังไง ครับผมมาหือควีนมากลุก ปั๊บ โอ้โห บอสมืดฮะผมแบบ ไม่ขออะไรมากเลยขอแค่คุณมาทีเดียวอ่ะจบนะครับนะคลิปนี้เป็นอันจบ โอ้ ผมว่าผมน่าจะหมดตูด <laughs> ผมว่าทรงนี้หมดตูดไม่หมดตูดก็หมดตังค์นะครับนะแต่ตอนนี้คือเสียไปเท่าไหร่เอง200นะครับนะ199นะครับนะแพ็ค1แพ็คนะครับนะ ฮึบแรปเตอร์มึง3ตัวแล้วพอแล้วพี่โอ้ มาอะไรเยอะแยะไปตัวอื่นบ้าง ไอ้พวกนี้นี่อย่านะอย่าโผล่หน้ามาให้เห็นนะเดลี่นี่ก็ ใจจริงผมไม่ค่อยอยากได้แกเลยอ่ะคือรหัสหลักผมมีแล้วนะครับนะแต่คือมันมีแบบพวกหยุดออกปฏิบัติการอะไรยี่ผมรู้สึกว่ามันก็เก่งนะแต่ว่ามันเริ่มมีตัวละครแบบต่อต้านหยุดออกปฏิบัติการมาแล้วนะครับนะผมก็เลยรู้สึกว่าเอาบอสมืดเนี่ยเอาบอสมืดมายิงเนี่ยน่าจะแบบสะใจกว่านะครับนะเอามาเคลียร์ดงเคลียร์ด่านอะไรได้ด้วยนะครับนะเอามาเล่นได้แบบหลากหลายกว่านะครับนะเอาไปแบบ PVP กิลอะไรเงี้ยคือโหดมากนะครับนะเจมนักเวทเอ้ยแต่ทรงมาดีนะคือเจมนักเวทนี่คือคลิปที่แล้วผมก็ได้โกโก้แอลลี่ก็เพราะเจมนักเวทมันมา หรือเปล่าวะ <laughs> ผมมูไปเองหรือเปล่าวะ มาอีก100ตัวนะเราก็จะแห้งกันแล้วนะครับนะฮึบ ฟองสบู่โอ้โหอาบน้ำชุ่มฉ่ำ อ่ะเราแบบลองไม่กดออกบ้างเราลองกดอีกครั้งไปเลยเผื่อมันได้ไงเผื่อมันได้ไงท่านผู้ชมเข้าใจปะ <laughs> เราจะมูไปถึงไหนเนี่ยแต่เรา ทำยังไงโอ้โหแม่ง พึ่งแบบทางปกติไม่ได้ก็ต้องพึ่งทางมูหรือวะ2 3 4 5 6 7อึ๊บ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  เมื่อกี้ผมกดยังวะผมกดแล้วดิใช่ปะผมกดแล้ว <laughs> โอ้มีโหลดอันนี้คือโหลดของนะครับคือโหลดของคือโหลดตัวละครมันได้แน่นอนครับท่านผู้ชมมาไหมมาเถอะฮึบ โอ้โหฮันนี่โอ้ยฮันนี่อีกแล้ววะเฮ้ยผมว่าตู้นี้แม่งตุ่ๆแล้ววะ ขอดูกาชา rate หน่อย ขอดู rate หน่อย บอสมืดนอกกฎหมาย 1.20 นะครับคนนอกกฎหมายมา เราอัพเป็นร่าง hyper คืออะไรคนนอกกฎหมายเมืองเถื่อนอ่ะขอเมืองเถื่อนก็ได้ แต่เมืองเถื่อนมันไม่ได้เปิดได้ร่าง hyper นะครับ <laughs> มันเปิดได้ร่าง8ดาวธรรมดาเนาะ มาผมมีเมืองเถื่อนให้คุณอยู่แล้วอยู่ว่าคุณจะเป็นคนนอกกฎหมายคุณจะมาโอ้ยเทพประยุทธ์ตายแล้ว ตายละเหลือ80ตัวฮะเราเหลือ80ตัวละ <laughs> กำตั๋วไว้ในมือให้แน่นแล้วเรามาเปิดกันดีกว่าตู้นี้มันต้องได้เสีย ใครไม่เปิดผมว่าถือว่าพลาดนะโต๊ะผมว่าบอสเมื่อนี้โอ้โหล็อกเก็ตชาว ตัวนี้โคตรจะเก่าเก่านั่นนะผมว่าบอสมืดนี่คือแล้วแต่คนจะคิดนะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าตัวมันได้มานี่คือโคตรโคตรเก่งเลยโคตรดีเลยนะครับนะสำหรับผมว่าตู้นี้ไงนี่ถ้าได้เปิดถ้าเปิดได้ยังไงก็โคตรคุ้มนะครับนะ ตู้แสงมืดนะ นะครับช่วงนี้ก็บอสมืดยิงใน PVP ยิงกันแหลกลานนะครับโอ้โหอัศวินชั้นต้นเฮ้ยผมว่ามันจะไม่ออกจริงดิ ออกให้ผมเถอะมา สักนิดสักหน่อย คือไอเกม Line Rangers เนี่ยมันไม่ต้องออกหลายตัวเหมือนวันพีซไงวันพีซแม่งแบบกว่าจะทำเวล100ต้องออก3 4ตัว5ตัวโอ้โหกว่าจะได้เวลอันนี้คือ Line Rangers คือได้ตัวเดียวมันจบไงเข้าใจไหมครับท่านผู้ชม นะครับได้ตัวเดียวคือมันจบเลยมันรู้เรื่องมันสบายนะครับนะมันเอาไปปั้นต่อใช้กงใช้กบสบายนะครับนะขอแค่ได้ตัวเดียวนะครับแต่ไอได้ตัวเดียวเนี่ยมันลำบากนะครับนะ ฮึบ ยังไงอึ๊บโอ้โหมัชเมลโล่โอ้ยเหลือ60แล้วท่านผู้ชมตายละ โอ้ผมจะเป็นไมเกรน <laughs> ผมจะเป็นไมเกรนขึ้น มาสักที มีสักทามาสักทีแล้วผมจะเอารหัสนี้ไปตบเพื่อนผม เฮ้ยเบาที่ประยุทธ์2ตัวแล้วเฮ้ยพอแล้วพี่พอแล้วโอ้โห เพิ่มโอกาส Ranger ยอดนิยมประจำปีอะผมโดนแล้วไง <laughs> โอ้ my gosh มันเอาแล้วไงมา เหลืออีกเท่าไหร่วะ <laughs> เมื่อกี้ เหลือ60ใช่ไหม ฮึบคนโอ้โหเด็กประถมโอ้ยกูกลับไปเป็นแบบอูเวอูเวอีกรอบดีด้วยมา ครับหรือว่าเราโดนดูดดวงไปกับเอลลี่หมดแล้ววะ <laughs> นะครับ ว่าเอลลี่นี่มีเยาโยนี่เก่งค่อนข้างเก่งนะครับนะ แต่ภาคพื้นนี่ยังไงต้องให้บอสมืดต้องให้บอสมืดแล้วได้พีโก้ริมหาดนะไปต่อ ไปต่อผมไม่หยุดผมไม่หยุดถ้าคราวนี้ไม่ได้นะถ้ารอบนี้ไม่ได้ผมจะกดอีกครั้ง เพื่อที่เป็นการพิสูจน์ว่ามันต้องได้ แน่นอนรอบต่อไป ฮึบปึ๊บเรือเป็ดเออแม่งไม่มีแววเลยว่าท่านผู้ชมมันไม่มีแววเลยไง <laughs> ผมว่าโดนผมว่าตู้นี้ผมโดนว่ะ40ตัวเนี่ยมันจะออกให้ผมไหมเนี่ย ฮึบเบาโอ้โหอัศวินตัวสองตัวแล้วเว้ยโอ้ยสองตัวเลี้ยวหมดแล้วพี่พอเลี้ยวขอร้องโอ้โห Oh my gosh what the fuck <laughs> ยังไง บอสโอ้โหมูลท่องเวหาแม่งมีแต่มูลเลยชีวิตนี้แม่งมีแต่มูลมูลแล้วก็มูลแล้วก็มูลนะท่านผู้ชม ยังไง ไหน มายัง ฮึบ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 โอ้โหปีศาจจิ๋ว พอละมั้ง บอสมืดครับอย่าเล่นตัวออกมาได้แล้วผมขอร้องกลับตีนกลับแทบกลับแนบแทบหน้าผากกลับแนบแทบล่องตูด ยังไง คือตอนเนี้ย ผมแบบว่า ใจเป๋โอ้พี่โก้ไม่ไหว <laughs> โอ้โห ตู้นี้มันเอาผมหนักไงตู้นี้ผมโดนแล้วไง ว่าผมโดนแน่ ไม่น่าแห้งไม่น่าออกน่าจะแห้งนะครับนะคือถ้ามันออกมันออกไปนานแล้ว มันออกไปนานแล้วมูลหมูป่าปฏิโท สามรอบท้ายนี้ผมจะกดอีกครั้งต่อไปเรื่อยๆนะเราจะไม่ออกมาหน้าตู้เลยครับเราพอกันทีพีกันทอนะครับนะ นะครับ เราก็ต้อง ออกมาไหมออกโอ้โหวันหยุดฤดูร้อนไงวันหยุดปีใหม่นะครับ <laughs> วันหยุดปีใหม่นะครับนะท่านผู้ชมไป เฮ้ยบอสมืด สามตัวท้ายอ่ะ ผมให้โอกาสนะสามตัวท้ายนะครับสามตัวท้ายออกมาตอนนี้ยังทันนะครับโอ้โหพีโก้ เหลือเชื่อ <laughs> โอ้ my god ว้าวว้าว bro yeah ปรบมือปรบมือพีโก้ ซ้ำอ่ะตัวซ้ำหลายตัวมากกองสบู่เว้ย ซ้ำซ้ำ เย้ ว้าว กูจะเป็นบ้าตายแล้วเว้ย <laughs> โอ้แม่งไม่ออกเลยอ่ะมันไม่ออกเลยท่านผู้ชม170ตัว ผมว่าน่าจะมีคนโดนเยอะกว่าผมนะแล้วไม่ออกนะครับนะแต่ผมนี่ โดน170ตัวตัวท้ายออกโอ้โหแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยสาวน้อยเจ้าของโรงแรมโอ้ อ่ะแบบซีดสีดเศร้าเส้นนะสาวเสือซีดสาดอ่ะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ See you again next video นะครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ